ครับ อันนี้ก็แกงอ่อมเนื้อวัวก็ทำเสร็จแล้วนะครับ พร้อมทานนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมณรงค์นะครับ จากครัวบ้านๆ อาหารเหนือนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเมนูแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมเนื้อนะครับ หรือทางเหนือเขาเรียกว่าอ่อมจิ้นนะครับ เป็นแกงอ่อมเนื้อวัวนะครับ ครับ สูตรของผมนี่จะแตกต่างจากที่อื่นบ้างนะครับ ที่อื่นจังหวัดอื่นนะครับ ที่อื่นนี่ก็จะใส่พวกเครื่องเทศนะครับ แต่ทางสูตรของผมหรือสูตรทางพะเยานะครับ เราจะไม่ใส่เครื่องเทศครับ เป็นปรุงแบบธรรมดานะครับ ชาวบ้านนะครับ เครื่องปรุงก็มีอะไรไม่มากนะครับ ทุกท่านสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ ซึ่งเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ ว่าวิธีสูตรของผมนี่เขาทำยังไงนะครับ ครับ วันนี้นะครับ เนื้อที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเนื้อสำหรับทำแกงอ่อมนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้ออ่อมนะครับ จะเป็นเนื้อที่เป็นคล้ายๆ เป็นเศษเนื้อนะครับ จะไม่ใช่เนื้อแดงโดยเต็มตรงๆ นะครับ นะฮะ ก็จะมีอันนี้คือไส้เพี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อประมาณปอดนะครับ อ่อนๆ นะครับ แล้วก็เลือดครับ ครับ เนื้อที่เราได้มาก็เอามาสับนะครับ ส่วนเพี้ยเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เลือดเก็บไว้ก่อนครับ เอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ ที่สำหรับในการทำนะครับ ผมจะใส่น้ำเยอะนะครับ ในหม้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้มนานนะครับ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เนื้อมันเปื่อยครับ เอาไปใส่ในหม้อเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยต้มทิ้งไว้นานๆ เลยครับ ปิดฝาครับ ครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้คือไขนะครับ ที่จะติดมากับเนื้อวัวนะครับ เวลาเนื้อวัวที่เราจะทำแกงอ่อมนะครับ ซึ่งไขพวกนี้นะครับ ไม่ต้องเอามาใส่ในหม้อนะครับ เพราะจะทำให้แกงอ่อมเราไม่อร่อยนะครับ ซึ่งจะทำให้ไขนี่เวลากินเข้าไปมันจะติดที่ฟันที่ปากนะครับ ไม่อร่อยนะครับ เอาออกทิ้งให้หมดครับ ครับ นี่คือส่วนประกอบของน้ำพริกทำแกงอ่อมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอันดับแรกก็ตะไคร้นะครับ หอมแดงครับ กระเทียมครับ แล้วก็กะปินะครับ แล้วก็มีซุปก้อนครับ ซุปหมูก้อนนะครับ และถั่วลิสงนิดนึงครับ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง 6-7 เม็ดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของ อันนี้จะเป็นผักที่จะต้องใส่เวลาตอนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีผักชีนะครับ มีใบมะกรูดนะครับ ฉีกนะครับ ต้นหอมซอยนะครับ อันนี้เป็นข่านะครับ ข่าเป็นแว่นนะครับ อันนี้เป็น ผักชีนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าหอมแป้นนะครับ ทางเหนือเรียกหอมแป้นนะครับ หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ อันเดียวกันครับ ครับ อันนี้ไว้ใส่สำหรับตอนท้าย แล้วแต่ว่าไอ้ตัวนี้เราจะใส่ก่อนครับ ครับ ทีนี้ก็มาตำน้ำพริกกันเลยนะครับ ก็จะมีอันดับแรกก็ใส่พริกก่อนนะครับ พริกนี้ผมต้องไปล้างก่อนนะครับ เวลาจะใส่ต้องระมัดระวังนะครับ จะมีเชื้อรานะครับ ต้องหักดูข้างในครับ ต้องดูแน่ใจว่าพริกดีแล้วครับ บางครั้งจะมีเชื้อราอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็มีกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปครับ ตำสองอย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้หั่นซอยนะครับ ใส่ลงไปตำครับ ถั่วลิสงนะครับ ต่อไปถั่วลิสงครับ ตำครับ หอมแดงครับ ใส่หอมแดงเลยนะครับ ตำครับ กะปิครับ ซุปก้อน เอาไปใส่หม้อเลยนะครับ ไม่ตำครับ พวกซุปก้อน ครับ อันนี้ก็คือเนื้อที่ผมต้มไว้นะครับ ต้มหลายนานแล้วนะครับ อันนี้มันยังไม่ค่อยเปื่อยครับ แล้วก็ตักเอาน้ำพริกที่ตำนะครับ ใส่ลงในหม้อนะครับ ใส่ในหม้อเลยนะครับ อันนี้เป็นซุปก้อนนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็จะมีอันนี้ข่านะครับ ใส่ไปก่อนเลยครับ ไข่ พวกข่านะครับ ข่านี้ต้องใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอครับ น้ำล้างครกที่ตำน้ำพริกนั่นนะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มต่อไปอีกครับ ต้มจนกว่าน้ำจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำแห้งแล้วนะครับ เรา ดูเนื้อแล้วมันยังไม่เปื่อยนะครับ เราก็เอาน้ำที่ต้มเดือดๆนะครับ ใส่ต่อไปอีกนะครับ เราจะไม่ใช้ น้ำที่เย็นๆนะครับ น้ำเย็นมาใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ เนื้อมันหยุดการสุกนะครับ เราต้องเอาใช้น้ำร้อนเดือดใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ หม้อที่เราต้มเนื้อไว้นะหลายชั่วโมงแล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ ทีนี้แล้วก็มาใส่ ไส้เพี้ยนะครับ นี่ครับ ไส้เพี้ยที่เรา มีไว้นะครับ เอาบีบใส่หมดนะครับ บีบเอาน้ำในไส้เพี้ยออกหมดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือ เลือดนะครับ แล้วก็เอามาใส่หมดนะครับ เลือดใส่เลยครับ ใส่แล้วคนนะครับ น้ำมันจะขุ่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ ซอสครับ ประมาณช้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับ นิดหนึ่งครับ น้ำมันหอยครับ นิดหนึ่งครับ แล้วก็คนนะครับ ใส่เกลือครับนิดหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นเนื้อที่เริ่มเปื่อยได้ที่ ต้มจนเปื่อยนะครับ ครับอันนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปครับ ทีนี้ก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดใส่ไปครับ ระยะเวลาในการทำนะครับเรากำหนดไม่ได้ว่าจะต้มนานเท่าไหร่ครับมันอยู่ที่ว่าเนื้อของท่านที่ท่าน ซื้อมานะครับ เป็นวัวแก่หรือวัวหนุ่มนะครับ ถ้าวัวแก่ก็ต้มนานหน่อยนะครับ อันนี้วัวมันค่อนข้างหนุ่มนะครับก็เปื่อยเร็วนะครับ เนื้อเปื่อยเร็วครับ เดี๋ยวต้มต่ออีกนิดเดียวครับ ได้ที่แล้วนะครับ ขอชิมดูก่อนนะครับ ขอเพิ่มเกลืออีกนิดนะครับ เกลือนี้เราใส่ทีหลังนะครับ ตอนที่เรา ที่จะใส่ ใส่ให้หมดนะครับ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าผักหอมแป้นนะครับ ต้นหอมครับ แล้วก็จะมีผักชีครับ หอมป้อมนะ ใส่ให้หมดเลยครับ น่าทานนะครับ ครับ อันนี้ก็แกงอ่อมเนื้อวัวก็ทำเสร็จแล้วนะครับ พร้อมทานนะครับ ครับ ถ้าท่านไหนชอบในการทำอาหารพื้นเมืองนะครับ ของทางภาคเหนือนะครับ กดติดตามช่องของผมได้เลยครับ ผมจะนำเสนอเมนูและก็วิธีการปรุงนะครับ ให้ท่านได้รับชมอย่างละเอียดนะครับ ติดตามช่องผมได้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ